โอเคไปต่อที่วันที่14แล้วกันนะคะแม่เรามีอีเวนต์งาน Pride ที่สยาม
เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไป14เอา13ก่อน คือ13 เนี่ยเรามีไปรายการแฉเนาะไปเฉลิมฉลองวันเกิดเราที่รายการแฉ
อืม
แล้วรายการแฉเรามีโปรยัง
รายการแฉยังไม่รู้เลยค่ะแม่วันไหนนะคะโทษที
อ๋อไม่รู้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราไป13นี้ Elite Care มันต้องมีโปรไง
อ๋อ 13 2 วัน
อีก2 วัน
เออ
เฮ้ยเหมือนเคยสั่งทำไอ้กระเป๋าอะไรไปอย่างเงี้ยไอ้พวกเซ็ตมันมีปะ
ได้ครับ
เป็นเซตรวมทุกอย่างไหมคะแม่หรือไง
รวมทุกอย่างไปเลย
ก็
ใครก็ได้คิดให้หน่อยได้ไหมว่าถ้ารวมทุกอย่างตอนนี้ที่มีอ่ะมันประมาณกี่บาท
เดี๋ยวสักครู่นะคะแม่
ตกประมาณ4,000เกือบ5,000ครับ ประมาณเกือบ 5,000
ตีกลมๆว่าสัก5,000ลดไปเลยอย่างเช่นแบบ1,799 1,899อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะแบบทะลึ่งแบบ1,499ได้ไหม แต่ว่าได้ทั้งหมดทุกอย่างที่มี5,000ไม่เอา
1,400
อื
1,499 เนี่ยต้องถึงว่าถึงจะว้าว
ม
ได้ไหม
อ๋อ มันจะถูกไปไหมคะ
อ้าว
จะแรงมากเลย
ก็ขายขำๆ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูสรุปแล้วกันนะคะแม่เป็นโปร 1,499 รวมเซ็ตทุกอย่างในแบรนด์พร้อมกระเป๋าแล้วก็100ออเดอร์แรกแจกกระเป๋ากับแจกเซรั่มเพิ่มเนาะ รายการแฉวันที่13นี้นะคะเวลา สามทุ่มครึ่ง ถึง 5 ทุ่มเนาะแม่เนาะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แยกย้ายกันนะคะทุกคนตั้งใจทำงานนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ